วันนี้แพรมีร้านเติมเกมราคาถูกมาแนะนำกันนะคะ ชื่อร้านว่า Chilipay ร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Identity v เกม LL หรือแม้กระทั่งเกม Free Fire ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่รับโดย ID Pass นะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจเขาเลยค่ะ แพรจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะ ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพร PerfectClipZ เช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเฉลยกันเนาะคือคลิปที่แล้วเนี่ยเมื่อเช้านี้เลยนะคะแพรได้ทำการปล่อยคลิปแบบภาพปริศนาไปใช่ไหมแต่ว่าตอนเย็นนะคะเขาเนี่ยก็ได้ทำการเฉลยออกมาแล้วว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกิ้งก่าค่ะโอ้โหนั่นแพรทายผิดเลยเนี่ยแพรนะคะคิดว่าเป็น Jack the Ripper ซะอีกนะตัวละครกิ้งก่านะคะได้ collab เป็น Evil อะไรสักอย่างนี่แหละใครนะคะที่รู้ก็สามารถพิมพ์บอกมาได้นะคะว่ามันชื่อมันอ่านว่าไงนะ Evil Reptilian หรือ Reptilian เหรอคะ <laughs> คืออ่านไม่ออกอ่ะคือแบบไม่รู้จักตัวละครอะไรใน Death Note เลยนะคะก็ถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Death Note เนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์ชื่อของตัวนี้กันนะคะแพรไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันชื่ออะไรจริงๆค่ะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะให้เพื่อนๆดูรูปหน้าตาแบบนี้ค่ะ ไม่แบบไร้คำบรรยายมัน no comment มากๆเลยอะสำหรับตัวละครตัวนี้มันน่ากลัวนะคะถ้าเอามาเป็นในโมเดลในเกมจริงๆแพรคิดว่าน่าจะ soft ลงกว่านี้เนาะก็ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะอยากจะให้มาอัปเดตข่าวอะไรแบบเร็วๆอีกก็คอมเมนต์มาค่ะไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย